สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะวันนี้นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ สำหรับในเรื่องแรกนะคะก็เป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางพารานะคะเพราะว่าตอนนี้ ราคายางพารานั้นก็สูงขึ้นไปถึง90บาทแล้วนะคะถือว่าเป็นราคาที่สูงสุดในประวัติการเลยนะคะในรอบ7ปีที่ผ่านมาค่ะโดยเรื่องนี้นะคะนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เผยถึงผลสำเร็จของนโยบายขับเคลื่อนยางพาราไทยของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะซึ่งล่าสุดนั้นราคายางพาราก็สูงขึ้นถึง90 บาทถือว่าเป็นราคาที่สูงสุดในรอบ7ปีนะคะจากการซื้อขายผ่านสำนักงานตลาดกลางยางพาราของการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.ค่ะพร้อมเดินหน้าผลักดันขายคาร์บอนเครดิตในสวนยางไทยซึ่งก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้ได้กว่า 2.4 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะในเรื่องนี้นะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวต่อนะคะว่าสถานการณ์ราคายางพาราสูงทะลุถึง90 บาทต่อกิโลกรัมถือเป็นผลงานในรอบ6เดือนที่เป็นรูปธรรมค่ะจากการทำงานของรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะภายใต้นโยบายเกษตรกรต้องอยู่ดีสินค้าเกษตรมูลค่าสูงทรัพยากรเกษตรยั่งยืนและการบริหารจัดการยางพาราอย่างรอบด้านนะคะเพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับยางพาราค่ะรวมถึงการปราบปรามการลักลอบนำเข้าเพื่อลดผลกระทบด้านราคาของเกษตรกรไทยนั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะรัฐบาลยังสนับสนุนการสร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราผ่านการผลักดันกระบวนการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตเนื่องจากว่ายางพารานั้นเป็นไม้ยืนต้นที่สามารถช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นแนวทางเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรจากการขายคาร์บอนเครดิตในสวนยางนะคะซึ่งคำนวณจากพื้นที่สวนยางในประเทศที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยทั้งหมดกว่า 20 ล้านไร่จึงสามารถช่วยกักเก็บคาร์บอนได้ประมาณ 80 ล้านตันค่ะซึ่งก็จะคิดเป็นรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตรวมเป็นมูลค่ากว่า 24,000 ล้านบาทนะคะราคาซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะคะเฉลี่ยอยู่ที่300 บาทต่อตันค่ะ นายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเกษตรกรไทยนะคะดำเนินการทุกทางไม่ใช่เพียงแค่หาตลาดค่ะมีการเพิ่มราคาด้วยแต่ยังปกป้องตลาดสินค้าไทยควบคุมการลักลอบนำเข้าสินค้าเถื่อนเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มกินดีอยู่ดีพร้อมชื่นชมการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดำเนินการตามนโยบายอย่างเคร่งครัดนะคะเชื่อว่าราคายางจะยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะคะ โดยรัฐบาลก็จะดำเนินมาตรการให้สอดคล้องเพื่อผลักดันให้ราคายางนั้นมีเสถียรภาพต่อไปค่ะและจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ทางภาคใต้นะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยแหละค่ะจึงทำให้ทางจังหวัดนราธิวาสได้นำเอากระเป๋าสานกระจูดของทางวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดงนะคะกลุ่มกระจูดรายามาเป็นของที่ระลึกต้อนรับนะคะในการมาเยือนของนายกรัฐมนตรีและคณะเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะประกอบกับที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้นำเอากระเป๋าสานกระจูดนี้ติดตัวไปใช้ในการเดินทางปฏิบัติภารกิจที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งทำให้ขณะนี้ทางวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดง ก็มีชื่อเสียงโด่งดังชั่วข้ามคืนเลยค่ะและเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างอย่างรวดเร็วนะคะ นางกุเวรยะกุโนประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดงก็ได้กล่าวนะคะว่าในขณะนี้เมื่อทราบว่าทางจังหวัดนราธิวาสได้คัดเลือกให้ในขณะนั้นเมื่อทราบว่าทางจังหวัดนราธิวาสได้คัดเลือกให้กระเป๋าสานกระจูดของทางกลุ่มเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อมอบให้กับนายกรัฐมนตรีและคณะในการลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสตนก็รู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างมากที่สินค้าของตนนั้นได้เป็นเหมือนตัวแทนของจังหวัดนราธิวาสเพื่อมอบสู่มือของนายกรัฐมนตรีโดยลักษณะเด่นของผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนี้นะคะก็คือเป็นการแปรรูปจากการสานเสื่อธรรมดานำมาต่อยอดขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเลยล่ะค่ะในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะนำมาจากทั้งในหมู่บ้านและพื้นที่ข้างเคียงโดยตลอดระยะเวลารวม 17 ปีในการดำเนินการขณะนี้ทางกลุ่มมีสมาชิกประมาณ 20 ครัวเรือนรวมกว่า 100 ชีวิตและยังสร้างเครือข่ายขยายไปได้อีก 4 หมู่บ้านเพื่อเสริมกำลังในการจัดหาวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์และผลิตสินค้าให้ทันกับความต้องการของตลาดที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะภายในกลุ่มสมาชิกนะคะของที่นี่ก็จะ 70% เป็นกลุ่มเด็กเยาวชนคนในพื้นที่ค่ะเพราะว่าที่นี่นั้นมุ่งส่งเสริมให้เยาวชนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้ไม่ให้สูญหายไปและยังเป็นการช่วยให้น้องๆนั้นได้มีรายได้สามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้อีกทางหนึ่งค่ะจากเดิมที่มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะพอมีรายได้หล่อเลี้ยงกลุ่มแต่ทันทีที่ปรากฏภาพของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งได้ใช้กระเป๋าสานกระจูดของทางกลุ่มในการเยือนกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสส่งผลทำให้มีการติดต่อสั่งซื้อสินค้าเข้ามากับทางกลุ่มอย่างมากมายชั่วข้ามคืนเลยนะคะก็เรียกได้ว่ากระแสจากท่านนายกรัฐมนตรีทำให้กลุ่มนี้นะคะก็เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศค่ะมีออเดอร์หลั่งไหลมาตลอดทั้งกลางวันกลางคืนแอดมินทั้ง3คนของที่นี่ต้องรับออเดอร์ตลอดเวลาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสั่งซื้อกระเป๋าเอกสารแบบที่ท่านนายกรัฐมนตรีและอีกส่วนหนึ่งก็สั่งซื้อ กระเป๋ารูปแบบอื่นๆด้วยนะคะทั้งนี้นะคะทางด้านนางกุแวรายะกุโนประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดงเองนะคะก็ได้บอกนะคะว่ารู้สึกดีใจมากที่ขณะนี้สินค้าของกลุ่มเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับในวงกว้างทำให้มียอดขายพุ่งสูงขึ้นมากจากเดิมนี่ขายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทต่อเดือนนะคะแต่ขณะนี้ยอดขายกลับพุ่งเป็นเท่าตัวกว่า 60,000 บาทค่ะสำหรับผู้ที่สนใจสั่งสินค้าสามารถเข้าเยี่ยมชมสินค้าได้นะคะที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพุกาบแดงตั้งอยู่ที่เลขที่ 110/1 หมู่ 7 ตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะหรือว่าจะติดต่อสั่งซื้อได้ทางช่องทางของออนไลน์ก็คือเพจ Facebook นั่นเองก็ชื่อว่ากระจูดรายาค่ะโทรศัพท์หมายเลข 0892988567 นะคะแหมก็ช่วงนี้เหมาะเลยทีเดียวนะคะที่จะเตรียมของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของทุกๆท่านนะคะกระจูดรายาที่เป็นกระเป๋าจะเป็นแบบกระเป๋าเอกสารก็ดีแบบที่ท่านนายกรัฐมนตรีใช้หรือว่าจะเป็นกระเป๋าถือเล็กๆสำหรับสุภาพสตรีก็ดีนะคะถ้าได้เห็นจะชมได้เลยนะคะว่าท่านผู้ฟังได้ไปชมในเพจก็จะเห็นว่าสินค้านั้นมีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเชื่อได้ว่าได้รับความชื่นชมอย่างแน่นอนของไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้านะคะหรือว่าจะเป็นผ้าถุงหรือว่าจะเป็นกระเป๋าสานทุกๆอย่างค่ะของไทยใส่แล้วเท่ค่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องการเตือนภัยสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่อยู่ที่บ้านตอนนี้เนี่ยเราก็ทราบนะคะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไป ทั่วเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มคนทำงานและก็ที่สำคัญกลุ่มที่หลอกได้ง่ายมากๆเลยก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองค่ะในเรื่องนี้นะคะนายคารมพลพรกลางค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาย้ำเตือนให้ลูกหลานนะคะช่วยเฝ้าระวังผู้ใหญ่ในบ้านเพราะว่ามีรายงานพบว่าในช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มุ่งเป้าหลอกลวงไปที่กลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่เกษียณนะคะโดยเฉพาะเลยมีรูปแบบคำหลอกลวงมากมายหลากหลายไม่ว่าจะอ้างเป็นประกันสังคมอ้างเป็นเรื่องราวของเงินบำเหน็จบำนาญหรือว่าจะอ้างเป็นสรรพากรด้วยนะคะ ก็เหยื่อก็จะถูกหลอกลวงจนสูญเสียทรัพย์สินนะคะตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักล้านเลยค่ะบางคนก็สูญเงินเกือบทั้งหมดในชีวิตนะคะก็มีให้เห็นด้วยเหมือนกันค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังได้กล่าวต่อนะคะว่าตามหลักจิตวิทยาผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและก็จิตใจเกิดพฤติกรรมหงุดหงิดดื้อเอาแต่ใจ ไม่ยอมรับฟังผู้อื่นมาจากปัจจัยการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนค่ะแล้วก็เรื่องของความจำรวมไปถึงการได้ยินการมองเห็นสติสัมปชัญญะที่เสื่อมถอยตามอายุนั่นก็ล้วนเป็นปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้ไม่รู้ตัวว่ากำลังโดนหลอกอยู่นั่นเองค่ะบางครั้งนะคะก็ดื้อรั้นไม่เชื่อผู้อื่นซึ่งมิจฉาชีพก็เล็งเห็นแล้วล่ะค่ะว่าผู้สูงอายุสามารถถูกหลอกได้ง่ายและบางคนนะคะก็มีเงินเก็บที่เก็บเอาไว้ตลอดชีวิตเยอะมากเลยค่ะก็เลยพุ่งเป้าไปที่ผู้สูงอายุนะคะมิจฉาชีพมักใช้เทคนิคจิตวิทยาในการโน้มน้าว2ประเภทหลักๆก็คือการอ้างอำนาจและก็การกดดันโดยการจำกัดเวลาหรือจำนวนรางวัลตอบแทนค่ะทำให้เหยื่อก็รู้สึกเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจใช้การโน้มน้าวทางอารมณ์มากกว่าเหตุผลเช่นจงใจจำกัดระยะเวลาทำให้เหยื่อนั้นเร่งรีบโอนเงินเพื่อจะได้รับผลตอบแทนที่ล่อตาล่อใจนะคะแล้วก็หลงเชื่อว่าตนนั้นจะได้รับผลตอบแทนที่ผู้หลอกลวงนั้นสัญญาเอาไว้ซึ่งไม่ได้เสียแค่เงินทองเท่านั้นนะคะบางคนต้องเสียเงินเก็บไปทั้งชีวิตเลยค่ะ ก็อยากจะแนะนำคุณผู้ฟังนะคะ6หลักที่ป้องกันผู้สูงวัยจากมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์นะคะอย่างที่1คืออย่าเพิ่งรีบเชื่อในทันทีอย่างที่2คือเปรียบเทียบข้อมูลจากหลายๆแห่งก่อนนะคะอย่างที่3อย่าเพิ่งรีบแชร์เด็ดขาดนะคะอย่างที่4ค่ะก็คือเลือกเข้าชมเฉพาะสื่อที่น่าเชื่อถือเท่านั้นข้อที่5ค่ะหากสงสัยให้สอบถามจากแหล่งที่ถูกอ้างถึงและสุดท้ายนะคะก็ปรึกษาลูกหลานก่อนที่จะเชื่อทุกๆอย่างค่ะและหากพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับมิจฉาชีพออนไลน์สามารถที่จะติดต่อได้ที่ศูนย์ AOC 1441 นะคะเพื่อที่จะเข้ารับคำปรึกษาแจ้งเบาะแสหรือแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะก็ฝากคุณผู้ฟังนะคะว่าเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยคุณผู้ฟังสามารถที่จะโทรไปติดต่อโดยตรงได้ที่ศูนย์ AOC 1441 นะคะเขาจะรับเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์อย่างเดียวนะคะอย่างเดียว 1441 ไม่ได้รับเรื่องอื่นๆนะคะ อาชญากรรมออนไลน์ก็อย่างที่บอกค่ะเกิดมาชักชวนให้ไปลงทุนนู่นลงทุนนี่นะคะหรือว่าโดยผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะคะจะเป็นการชวนเล่นแชร์การชวนซื้อเลขดังนะคะอะไรก็แล้วแต่แล้วเราไม่ได้รับความยุติธรรมโดนโกงสามารถที่จะเข้ามาแจ้งได้ที่ศูนย์ AOC 1441 นะคะทุกอย่างที่มาจากแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยแหละค่ะเขาก็จะตรวจสอบได้จากดูเรื่องของ address เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะแล้วก็มีดาวเทียมของเราเนี่ยก็สามารถจะดูจุดได้ว่ามาจากไหนเขาก็จะมีกระบวนการวิธีในการสืบของเขาอะนะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็คุณผู้ฟังที่สูงอายุอยู่นะคะแล้วก็ฟังอยู่เนี่ยนะคะหรือตัวเราเองที่ไม่ได้สูงอายุนะคะฟังไว้ ก็จะต้องตระหนักให้มากนะคะสำหรับการที่มีแก๊ง call center เนี่ยเขามาหลอกลวงนะคะก็พยายามไม่ต้องพูดอะไรละค่ะก็ตัดสายไปเลยเราก็จะทราบอยู่แล้วนะคะว่ามาในลักษณะไหนนะคะที่จะเป็นแก๊ง call center แต่ว่าผู้สูงอายุบางคนเขาตัดสินใจไม่ได้เขาก็ฟังก่อนพอฟังก่อนแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องบอกเขาว่าขอเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะขอติดต่อดูข้อมูลที่ถูกต้องก่อนเพราะจำไม่ได้บอกไปเลยค่ะจำเลขนู่นเลขนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาก็รำคาญไปเองนะคะอันนี้ก็อย่าไปพูดอะไรมากนะคะเดี๋ยวนี้ AI เอาเสียงของเราเนี่ยไปเรียบเรียงให้ออกมาเป็นเสียงที่น่าเชื่อถือเอามาร้อยเรียงได้แล้วนะคะพวกนี้เขาก็จะมีเทคโนโลยีเยอะมากที่จะทำในรูปแบบที่เขาพยายามจะโกงคนอื่นนะคะหรือว่าจะหาประโยชน์จากคนอื่นค่ะ <coughs> มาปิดท้ายกันนะคะที่ข่าวดีสำหรับผู้หญิงไทยนะคะที่จะทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะมีโควต้าถึง 3,188 คนเลยค่ะแต่ว่าต้องสมัครผ่านออนไลน์แค่ 2 วันเท่านั้นนะคะคือวันที่ 16 กับ 17 มีนาคมค่ะ ในเรื่องนี้นะคะนายคารมพลพรกลางค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่ากรมการจัดหางานได้มีการประกาศรับสมัครทดสอบภาษาเกาหลีและทักษะการทำงานครั้งที่ 14 รอบที่ 2 ประเภทกิจการบริการนะคะในกลุ่มของเพศหญิงค่ะเพื่อสมัครไปทำงานยังสาธารณรัฐเกาหลีตามระบบการจ้างแรงงานต่างชาติในโรงแรมรีสอร์ทคอนโดมิเนียมที่พักทั่วไปและร้านอาหารเกาหลีนะคะโดยในรอบนี้ได้รับโควต้าผู้สอบผ่านจำนวน 3,188 คน ผู้สนใจสามารถที่จะสมัครผ่านเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะ toea.doe.go.th นะคะในช่วงวันที่ 16 กับวันที่ 17 เท่านั้นได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะซึ่งภายหลังจากการดำเนินการทดสอบเสร็จสิ้นก็จะประกาศรายชื่อผู้ที่มีคะแนนรวมสูงสุดลงมานะคะจนครบจำนวนที่กำหนดตามโควต้านั่นเองค่ะและผู้ที่มีรายชื่อตามประกาศดังกล่าวก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นใบสมัครไปทำงานที่สาธารณรัฐเกาหลีตามระบบพร้อมขึ้นทะเบียนไว้ 2 ปีนับตั้งแต่วันที่ประกาศผลการทดสอบสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะต้องเป็นเพศหญิงมีอายุระหว่าง 18-39 ปีไม่จำกัดวุฒิการศึกษาสายตาไม่บอดสีร่างกายสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรคที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานหรือเป็นโรคติดต่อตามที่ทางประเทศเกาหลีนั้นเขากำหนดเอาไว้มีความประพฤติดีค่ะไม่มีประวัติกระทำผิดทางอาชญากรรมหรือเป็นภัยต่อสังคมและความมั่นคงเป็นบุคคลที่ไม่ถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศไม่มีประวัติถูกเนรเทศหรือเคยถูกปฏิเสธการเข้าสาธารณรัฐเกาหลีหรือว่าเคยกระทำผิดกฎหมายของประเทศเกาหลี ไม่เคยพำนักในประเทศเกาหลีด้วยวีซ่า E9 หรือว่า E10 และต้องไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกชนิดค่ะผู้ที่อยู่ระหว่างการรอสัญญาจ้างงานของประเภทกิจการอุตสาหกรรมการผลิตและกิจการเกษตรและปศุสัตว์สามารถสมัครเข้ารับการทดสอบได้นะคะและเมื่อผ่านการทดสอบสามารถรายงานตัวสอบผ่านเข้าระบบการบริการก็จะได้รับการเสนอชื่อเพื่อรอคัดเลือกจากนายจ้างในลำดับแรกค่ะผู้สนใจนะคะสามารถศึกษาวิธีการลงทะเบียนคุณสมบัติผู้สมัครและเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ที่เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะ toea.doe.go.th นะคะเข้าไปที่เมนูข่าวประชาสัมพันธ์หัวข้อประกาศรับสมัครทดสอบภาษาเกาหลีและทักษะการทำงานครั้งที่ 14 ประเภทกิจการบริการ 2 เพศหญิงหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วทุกจังหวัดเลยนะคะหรือง่ายๆเลยสายด่วนกระทรวงแรงงานนะคะโทรไปที่ 1506 กด 2 กรมการจัดหางานค่ะหรืออีกที่หนึ่งก็คือสายด่วนกรมการจัดหางานนะคะ 1694 ค่ะ 2 เบอร์นะคะ 1506 กด 2 กับ 1694 นะคะก็เป็นข่าวดีสำหรับสาวไทยที่มีทักษะในเรื่องของภาษาเกาหลีอยู่แล้วนะคะเข้าไปทดสอบได้นะคะก็ 3,188 ตำแหน่งก็ถือว่าเยอะมากนะคะอยู่ในประเภทกิจการบริการที่ในลักษณะของงานที่จะไปได้ทำนั่นเองไปแบบถูกกฎหมายไม่เป็นผีน้อยนะคะเพื่อที่อย่างน้อยก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยนะคะการไปเป็นผีน้อยเนี่ยทำให้ในอนาคตเราอาจจะขาดโอกาสหลายๆอย่างตอนนี้ก็อาจจะมองว่าไปแล้วมีเงินเยอะมีเงินดีแต่ว่าก็จะทำให้ความเสียหายเล็กๆน้อยๆที่คุณทำก็อาจจะใหญ่โตไประดับชาติได้นั่นเองค่ะก็ฝากเอาไว้หลายๆคนเนี่ยก็มองช่องทางแบบนี้นะคะซึ่งเราก็ได้นำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ทราบเพราะว่าก็เป็นช่องทางที่ถูกต้องนะคะก็ไม่เข้าใจอะไรยังไงเข้าไปดูที่กรมการจัดหางานนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่ดิฉันบอกไว้นะคะถ้าเป็นกรมการจัดหางานก็คือ1694แต่ถ้าเป็นกระทรวงแรงงานเลยเนี่ยเข้าไปที่1506แล้วกด2นะคะก็เข้าไปดูได้ว่าจะมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง2วันเท่านั้นนะคะที่จะสมัครทางออนไลน์ก็คือ16และ17นะคะมีนาคมนี้ตลอด24ชั่วโมงค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย